ผมMastX กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป พากันไปสู้บอส ในโหมด hard กันนะครับ ความจริงมันก็ไม่ค่อยยากที่อะไรเท่าไหร่หรอก ไป เริ่มจากตัวแรก โอ้ยแหลกแหลกแหลก เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย งั้นเดี๋ยวขอไปเตรียมของแป๊บนะครับ โอเค แล้วก็กลับมาต่อเลยนะครับ ขอข้ามมาเป็นบอสตัวที่2เลยก็แล้วกัน เตรียมยาก่อน แต่ตอนนี้ต้องระวังนะครับ ว่าถ้าเกิดเกินตี 5ไปแล้ว หมายถึงคนที่มีเวลานะ ถ้าเกิดเกินตี 5ในเกมไปแล้ว ห้ามให้มันสัมผัสตัวเด็ดขาด เพราะไม่งั้น ตีทีเป็น 9,000 ซึ่งเราเลือดเท่าไหร่ 500 เฮีย ก็ต้องพยายามระวังไอ้หัวเฮียนี่ด้วยนะ ซึ่งอย่างหนึ่งที่ผมเกลียดถ้าเกิดเลือดมันเหลือน้อยๆแม่งชอบพุ่งขึ้นบนประจำ งั้นก็อาจจะเป็นบั๊กของมัน มั้งนะ เชี่ยชิบหาย แต่ตัวนี้พ่อแม่เป็นนักสร้างอุปกรณ์หรือไงไม่รู้อุปกรณ์โคตร ยังอยู่ แค่อย่างเดียวแล้ว ตกใจเชี่ย จบเกมแล้วครับ แล้วเราก็ชนะไป ได้ยามาโคตรเยอะเลย มาทำไม โอเค ฮาร์เวดบาร์ ของขยะ เย้ โอเค เราขอไปเตรียมของสู้ตัวต่อไปนะครับ คงจะต้องขออภัยกันนะครับ ว่าบอสในโหมด hard มันจะเกิดได้ตอนกลางคืนแต่นี่มันเช้าแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ขอสู้ อีกสักตัวหนึ่งก็พอ อ๋อเราจะเห็นนะครับ ว่าไอ ที่ฮิวที่ใช้ของผมก็คือ Horn Open ที่ ไอที่ผมใช้นี่มัน หาไม่ได้แล้วนะครับ มันเป็น ของเวอร์ชันก่อนๆอะ เวลาฆ่าเอาคามแล้วมันจะ drop อะนะ ซึ่งก็คงจะเห็นนะครับ คิงสลามคาโคตรง่ายเลย คงจะต้องจบกันไปกับคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเฮี้ยๆมาอะไรมานะครับ สวัสดีครับ